ลูกชิ้นมีตีนไก่
สวัสดีค่ะ ช่องกินอะไรดีคุณนาย วันนี้มีอะไรมาอวดกันเอ่ยยำรวม มี ตีนไก่ นะคะ
ขาว
หมูยอ
เห็ดหูหนูขาว
เห็ดหูหนูขาวนี่ค่ะ เห็ดหูหนูขาว ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา หืมชิมกันนะคะ สุดยอด ใส่แครอทปั่น ปั่นเอาเอง มาค่ะ เอาเก้าอี้มา ก็ได้ถือกินคือเก่า แซ่บค่ะแซ่บมา อืม
ใส่หมูยอ
แซ่บ ตีนไก่ หมูยอ
ยำดูจะเปรี้ยวค่ะทอดมันๆเลย
วุ้นเส้น อืม อืมแซ่บค่ะแซ่บ เห็ดหูหนู
มาเห็ดกินซื้อใจ เจอหน่อยมันเละเนาะ กินไม่เลย
แม่น อืม ยำใส่น้ำปลาร้าค่ะแซ่บเวอร์
ปลาร้าส้มสุก
อืม แซ่บ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเมย์ด้วยค่ะ เอาเก้าอี้มากก็ได้ถือคือเรา ตำ อืม แซ่บ ยำใส่ปลาร้ามันนัวอีหลีเนาะ อืม ยุงกะกัดตัวบักใหญ่ ขออนุญาตตียุง <laughs> อืมแซ่บ
ส่งมาฟัง
อืม อร่อยค่ะ อืม อืม
คนเดียว
มันก็ผักสลัดแซ่บ
เอาได้เดี๋ยว คนเดียวได้ไปได้
อืม
เอาว่า ถือเลขไว้แล้ว
ใส่วุ้นเส้นด้วย
ถึงไม่ตกแรงเหรอต้องลวกอยู่
อืม
อยู่มันเล็ก
เห็ด เขาเรียกเขาเรียกเห็ดอย่างฮะ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูขาว
หมดหรอ
อืมมันเบิดเลย
ย่ำอีกแค่ขั้น ย่ำอีก
พอแล้วเด่นมันเบิดแล้ว อร่อย
แซ่บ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 
เฮ็ดเองรสชาติมันนัวพอดีค่ะ อร่อย อืม
อืม
หมูยอ ลูกชิ้นปลา รสชาติมันกลมกล่อมพอดีพอดี กลมกล่อมพอดีเลย
ปรุงนี่สิก่อน เอาไปปรุงใส่พริกเท่าละหน่อยใส่น้ำปลาเท่าละหน่อยเขาคนดูเลยมันเละๆเนาะ
อืม แม่น
ตรงนั้นมันรสชาตินะต้องคนหน่อย
อืม
รับแรกเขาต้องลวก
เอ้า ร้านอาหารที่เขารีบๆเขาก็ปั่นไว้อย่างนี้เด้
สิล่ะเขาไปห้องกินแล้วนะ
อยู่ตะวันแดงอ่ะ ที่ไปกินอะไรห้างเอาเขาเจ้าก็เฮ็ดเร็วแท้แบบแท้เขาเจ้ากับปั่นไว้ บอกถึงเรื่อง ร้านอาหารเวลาเราไปสั่งยำไหมคะ
รสชาติเดียวกันก็
เขาเจ้าปั่นไว้อ่ะ อืม
ทำอะไรก็ช่างเอาวันนี้แหละเดียวเนี่ย
เราก็ตักมาคนมาคนให้เขาเลยค่ะ พอดีไม่เปรี้ยวมากอย่างนั่งเปรี้ยวมากเขา ปวดท้อง พอดีเลย สุดยอด ความเผ็ดก็พอดี ความเปรี้ยวก็พอดี ความหวาน ความนัวยำใส่ปลาร้าพร้อมนะคะ แซ่บ อืม แซ่บ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นะแม่ด้วยค่ะกด subscribe ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายหมดแล้วค่ะ เกลี่ยงเลย ขอบคุณค่ะ